ผมบอกแล้วบ้านเรานี้มันยังโชคดีไงก่อนที่มันจะมีอะไรมาถึงบ้านเราเนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าสึนามิไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะมากระทบบ้านเราเนี่ยมันต้องมี <laughs> มันมีต้องมีเกาะกำบังอ่ะบ้านเราอ่ะนี่เตือนไว้ก่อนนะไอ้คนที่ปากดีๆอ่ะวันนี้ผมก็ดูเหมือนกันนะ
เรา
ทั้งที่ ผมก็ไม่รู้จักกับมึงเลยไม่รู้เป็นอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้มาด่า กู
อืม
<laughs> แล้วมากับไอ้ตลกหาเล็กๆมาตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ มีตัวกระแดะกระแดะผู้หญิงอีกตัวหนึ่งค่อยเป็นสื่อให้อ่ะ
อืม
กูไปทำอะไรให้ มึงก็ไม่รู้ไอ้ชิ
นี่มาใหม่อันเนี้ยไม่รู้เรื่องของผมอะ
มาดิดูกูก็ดูอยู่
อืม
มันเรื่องอะไรอ่ะฮะ มาด่า กูทั้งที่มึงกับกูก็ไม่เคยได้รู้จักกันเลยแล้วกูก็ไม่อยากไปเจอกับพวกมึงด้วยจริงๆนะกูไม่อยากไปเทียบกับพวกมึง มันขี้ตีนกูเลยอ่ะกูพูดตรงๆนะพวกมึงอ่ะ แต่นี้มึงกูพยายามนิ่งนะกูไม่เคยไปยุ่งกับมึงแต่มึงก็ไม่พยายามจะมายุ่งกับกูเนี่ยมันเรื่องอะไรวะ
อืม
เอ่ยชื่ออะไรเรียบร้อยเลย
เออชื่อด้วย
เอ่ยชื่อทั้งหมด
ใครวะเนี่ย
ทั้งกูด้วยทั้งไอ้หยองด้วยทั้งอะไร ไอ้มึงนี่มันเป็นยังไงวะด่าพ่อด่าแม่กูเนี่ย
อืม
ไอ้พวกมึงนี่มันสมควรแล้ว พวกมึงนะกูเนี่ยมึงมาด่าพ่อแม่กูนะกูก็ขอมึงสักทีนะ ไอ้อย่างคนนิสัยอย่างนี้พูดจาอย่างนี้นะ นอกจากแม่เป็นเท่านั้นเองที่จะกล้าพูดอย่างนี้ได้อะเข้าใจไหม แม่เป็นกะหรี่เท่านั้นเองที่จะมีนิสัยอย่างเงี้ยกูก็บอกแล้วไงกูไม่เคยไปยุ่งกับมึงเลยแล้วกูไม่เคยรู้จักกับมึงแต่มึงมาด่าอะไรกูมันเกินไปแล้วอ่ะไม่ใช่หรอกกูบอกแล้วถ้าไหนมันเกินไปเนี่ยกูก็ไม่ชอบหรอก กูไปว่าอะไรอะมึงอ่ะกูไม่เคยไปพูดอะไรไปด่าอะไรมึงเหรอ กูไม่เคยเลยนะ ลูก เป็นอย่างเงี้ยแม่งเป็น มึงทำอะไรดีๆหน่อย
ด่าแรงด่า
ด่าแรงด้วย
เหมือนธรรมดาอย่างเงี้ยเหมือนด่าลูกด่าหลานเลย
มึง จะด่าอะไรไปมึงก็ด่าไปเรื่องของมึงอ่ะมึงจะมันต้องมาด่าพ่อแม่กับอะไรกูอ่ะกูเคยไปยุ่งอะไรกับพ่อแม่มึงยังไม่ต้องมายิ่งใหญ่อะไรมากหรอก เดี๋ยวสักวันเด้อ เวรกรรมจะตามตระกูลมึง
เงินพาไปไหม พาปากไป
ทั้งนั้นแหละเงินพาปากไปทั้งนั้นนะพวกมึงเนี่ย
ใช่ อยู่ๆจะมาด่าตัวเองขนาดโกรธตัวเองเรื่องอะไรอ่ะ
ความคิดเองอ่ะ ไม่รู้กูก็ไม่รู้ไอ้แม่งที่มัน
เออกดกันขนาดนั้นน่ะด่ายัน
ด่า ไม่รู้จักกับกบกับมัน
ไอ้ ผู้สารพัด
ไอ้ อะไรของมึง
ไม่ <laughs> อ้อย
แม่งโลกนี่ประเทศไทยมึงจะมีคนอย่างมึงเหรอมันจะถึงเจริญหรือไงพูดให้มีความคิด พูดให้มีความรู้หน่อยไม่ใช่ออกมาก็ด่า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  แล้วก็พูดอะไรกับคนนู้นคนนี้ใครมาถูกหูมึงหน่อยไม่ได้เลยมึงอย่าถึงขนาดอาจเอื้อมมากเลยมึงอะขี้ตีน
อายุมันประมาณเท่าไหร่
น้อยกว่ามึงเยอะแยะแต่ก็ใกล้เคียงกับมึงอะไร ก็มีแล้วอีกมีคนนึงกูไม่เคยรู้จักกับเลยมาด่ากู ถ้าด่าไปสิด่าไอ้เทพโง่ด่ามึงด่ากูด่าอย่างอื่นเอาไปยาอ่อนหรืออะไรเนี่ยกูไม่ว่าหรอกจริงๆ
แล้วเป็น